สวัสดี สวัสดีสวีดัสกันทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็จะมา สอนทำตัวเป็นตุ๊กตากันค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปลงใน YouTube ทั้ง TikTok และ YouTube สามารถไปติดตาม ไอ ดี ของเราได้ นี่เดี๋ยวเราให้ดู
ทำให้เพื่อนร่าเริง
นี่ นี่คือ ไอ ดี ของเราพิมพ์ได้เอง เราจะเอาคลิปนี้ลงทั้ง TikTok และ YouTube ของพวกเรา โอเค มา เราจะมาทำภารกิจในเกมยันเดเละกันเหมือนเดิม เช่นเคย ไปค่ะ ไป ไปกัน อย่างแรกให้เรา อย่างแรกให้เรากดตรงนี้ กดที่เมนู กดที่เมนู ให้กดตรงนี้ ที่เขาเอาไว้ แบบ ใช่สวัสดีสวีดัต อ้าวอ้าว เจ้าเนี่ยนี่กดที่ตรงนี้ พอกดเสร็จแล้ว ให้ให้มาหน้าตรงนี้ เรากดตรงนี้นะ พอกดไปตรงนี้ให้เรา ให้ย่อจนกว่ามันจะสุดแบบนี้ แล้วก็กดไปที่เมนูเหมือนเดิม กดไปที่เมนู พอกดเสร็จแล้วให้กด ตรงนี้ใกล้ใกล้ ใกล้ใกล้ บ้านผู้ชาย กดไปปุ๊บมันก็จะมาโผล่ตรงนี้แล้วให้เราบินไปประมาณตรงนี้ ก็ย่อตัว เพียงแค่นี้เราก็ได้ตุ๊กตามาแล้ว นี่ขอโทษนะที่เสียมารยาท เสียมารยาทเปลี่ยนตัว เสียมารยาท เรา เราอยากให้มัน ที่เป็นสีทองก็เลยเปลี่ยนให้เป็นสีนี้ โอเค เรียบร้อย ผม เราจะมาทำภารกิจกัน ผมก็ขาวใส่ แบบว่า แบบเอามามาใหม่ นี่ นี่เหมือนตุ๊กตาแอนนาเบลไหม เหมือนไหมเหมือนไหมน่ารักเนี่ยประมาณสี่ขวบแล้ว โอเค สอนมาทำเป็นตุ๊กตาสามารถเอาไปเล่นได้นะ เนี่ยสอนทำตัวผู้หญิงนี้ เดี๋ยวเราขอมัด มัดที่ตรงนี้ก่อนนะ มาดูซิ ว่ามันจะเท่าตัวเราไหม เราคุยกับตุ๊กตาจนได้เรียก คุยกับตุ๊กตา นี่ตุ๊กตาคิตตี้เพื่อนเรา ไง ปล่อยมือฉันนะ และคลิปหน้าเราจะมาสอนทำหูแมว ใส่แบบนี้นะ เราจะมาสอนทำหูแมว เราดูคลิปที่แล้วหรือยังอ่ะ เราสอนทำหูแมวอ่ะ ดูหรือยังอ่ะ ฮะ เราสอนทำหูแมว ในหูแมวจริงดูดิ สวยดี สวยด้วย รวยด้วย สวยด้วย รวยด้วย